เพื่อนเพื่อนคะ ถึงเวลามาหาเอว เอวหายค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ ในห้องค่ะ ห้องไม่กว้างแต่เราก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะ เรามาเริ่มด้วยวิธี ย่อเข่ากันนะคะ เอวหายค่ะ หัวเข่าก็ไม่ค่อยดีนะคะ เราก็ต้องพยายามทำกล้ามเนื้อหัวเข่าให้แข็งแรงค่ะ จะได้ไม่ล้ม เท่าเท่าที่ทำได้นะคะ สองสามวันนี้ไปเดินมาเท้าก็ระบมค่ะ เท้าระบม เสียงก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็ไม่ได้เต้นมานานแล้วด้วยนะคะ อยากเต้นมาก แต่ที่ไม่อำนวยค่ะ เอาไว้กับกำแพงเพชรก่อนลงนะ จะยังไหวไหม ถึงไม่เอ่ย ถึง ห้านะคะ ไปนั่งลง เอวไม่มีอ่ะ เราทำไงถึงจะมีเอว แขนก็ไม่ค่อยแข็งแรง Oops. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พักก่อนนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะ สี่นาที